ในคลิปนี้นะคะ ปุ้นจะมาแชร์เกี่ยวกับมุมมองในการลงทุนในกองทุน ARK Investment นะคะ ใครที่กำลังสนใจรวมถึงมีกองทุนเหล่านี้อยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ย ก็ลองออกไปประกอบการตัดสินใจกันดูนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ข้าวปุ้นจากเพจ MeeMoney นะคะ ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาการเงิน แล้วก็เป็นเจ้าของเพจ MeeMoney แล้วก็ช่อง MeeMoney แห่งนี้ค่ะ โดยช่องนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการวางแผนการเงิน การลงทุน แล้วก็การประกันภัยต่างๆ เพื่อให้แผนการเงินของทุกคนเนี่ยสามารถดำเนินไปได้อย่างมั่นคงนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์มุมมองเกี่ยวกับกองทุนที่ชื่อว่า ARK Investment นะคะ จริงๆต้องบอกว่า ARK Investment เนี่ยมันเป็นกองที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ แล้วกองทุนในไทยเนี่ยเขาก็ส่งเงินไปลงทุนต่อในต่างประเทศอีกทีนึง เพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าใจเงินที่ลงทุนนะคะ เราก็ควรที่จะเข้าใจที่ปลายทางนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาแชร์มุมมองเกี่ยวกับกองทุนที่เป็น ARK Investment จริงๆต้องบอกว่ากองเนี้ยเป็นกองที่โด่งดังมาในช่วงประมาณเดือนกุมภาที่ผ่านมานะคะ ปี 2564 เนี่ย เพราะว่าผลตอบแทน past record ของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี แต่ว่าปัจจุบันนะคะ ตอนที่อัดคลิปนี้อยู่นะคะ คือเดือนพฤษภาปี 64 นะคะ กองทุนนี้ก็ drop มาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็หลายคนก็ถามเข้ามาถึงมุมมองต่อการลงทุนในกองทุนนี้กันเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ ก็เลยคิดว่าขอมาทำเป็นคลิปอธิบายให้ทุกคนฟัง แล้วก็เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการประกอบการตัดสินใจการปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนในกองทุนรวมของแต่ละคนดูนะคะ ก่อนที่จะไปถึงคำแนะนำค่ะ คุณอยากพาไปดูข้อมูลที่น่าสนใจของกองทุน ARK Investment สักนิดนึงก่อนนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าหุ้นที่รวมกองทุน ARK Investment เข้ามาทั้งหมดเลยนะคะ ว่าปัจจุบันตระกูล ARK ต่างๆเนี่ยเขาถือหุ้นอะไรอยู่บ้าง อันนี้เป็นข้อมูลที่ทำตอนปีตอนเดือนเมษานะคะ เดือนเมษา คราวนี้พอจะมาอัปเดตปุ้นก็เลยมาดูว่าโอเค งั้นขออัปเดตหน้าหุ้นของกอง ARK สักนิดนึงนะคะ ก็คืออันนี้เป็นของเดือนพฤษภาแล้วนะคะ เป็นของพฤษภาวันที่ 7 นะคะ ที่ดึงข้อมูลมาจากทางเว็บไซต์ของทาง ARK Investment เนี่ย ก็จะเห็นว่าจริงๆหน้าหุ้นของแต่ละกองอ่ะ แทบจะเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้เยอะมากนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลำดับน้ำหนักที่ถือครอง แต่การเปลี่ยนแปลงในภาพรวมเนี่ยไม่ได้เยอะมาก ถ้าแต่ละคนลองซูมดูในแต่ละ หุ้นนะคะ ในแต่ละกองทุนจะเห็นว่ามันก็จะมีความซ้ำซ้อนกันอยู่บ้าง แต่หุ้นเหล่านี้จะเน้นไปในกลุ่มเทคโนโลยี แล้วก็เป็นเทคโนโลยีกลุ่ม Innovation ด้วย คำว่า Innovation หมายความว่าการเข้าถึงหรือการใช้งานของธุรกิจของเขาอะค่ะ มันอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะคะ วันนี้ปุ้นจะขอมาโฟกัสเกี่ยวกับกองทุน ARK เนี่ยอยู่ 2 ตระกูลหลักๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็น 2 ตระกูลที่คนส่วนใหญ่ถือกันอยู่นะคะ นั่นก็คือกองทุนที่เป็น ARK นะคะ กับ ARK W นั่นเองค่ะ กองที่เกี่ยวข้องกับกอง ARK ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ใครที่ถือ LH Inno ใครที่ถือกองทุนที่ชื่อว่า PWIN หรือว่า TMB ES GINNO กลุ่มเหล่านี้ค่ะ มักจะ เกี่ยวข้องกับตัว ARK นะคะ อาจจะโดยตรงหรือไม่โดยตรงอย่างตัว TMB ES GINNO เนี่ย อาจจะไม่ได้ลงทุนใน ARK ตรงๆ แต่ว่าลงทุนผ่านกองที่เป็นบลจ.ที่ชื่อว่า Nikko ARK ซึ่ง Nikko เขาก็จ้าง ARK บริหารอีกทีนึง เพราะฉะนั้นหน้าหุ้นเนี่ยปุ้นเคยทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้าเนาะว่า มันแทบไม่ต่างกันเลยนะคะ ระหว่าง ARK กับตัว Nikko ARK นะคะ เพราะฉะนั้นขอใช้ ARK เป็นตัวแทนแล้วกันในการวิเคราะห์กองทุนที่เป็น ARK Investment ที่เป็นกองแม่นะคะ มากันที่กองแรกนะคะ นั่นก็คือตัว ARK ARK เนี่ยเอาที่ราคาก่อนนะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะมันเยอะมากจริง ถ้าใครซื้อตั้งแต่ยอดดอยนะคะ แถวแถวนี้ แล้วปัจจุบันยังถืออยู่นะคะ ยอดติดลบเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึง แล้วถ้าไม่ได้ถัวเลยเนี่ย ก็จะติดลบอยู่ที่ประมาณ 30% เลยทีเดียวนะคะ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ถือตั้งแต่ตอนแบบช่วงที่อาจจะเป็นสมัย IPO กองช่วงพีคๆนะคะ ช่วงประมาณเดือน 2 ปีนี้นะคะ คราวนี้มาดูก่อนที่เราตัดสินใจนะคะ ขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของหน้าหุ้นนิดนึงว่าพอร์ตที่ ARK ปัจจุบันเนี่ย ARK ถืออยู่นะคะ สีชมพูคือมันคือเหมือนกับเดือนที่แล้วเลยนะคะ อันนี้คือข้อมูลเดือน 4 อันนี้ข้อมูลเดือน 5 เนาะ สีชมพูเนี่ยคือเหมือนกับเดือนที่แล้วเลย เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เข้าใจในหุ้นบางตัว เดี๋ยวปุ้นจะลิงก์ตัวคลิปไว้ให้ข้างบนนะคะ ว่าอธิบายหุ้น 10 ตัวแรกที่มีใน ARK เนี่ย อันนี้ทั้งหมดเนี่ยได้พูดเอาไว้หมดแล้วนะคะ อย่าง Zoom เราก็พอจะคุ้นเคยกันเนาะ พอคราวนี้ค่ะ มันก็จะมีหุ้นน้องใหม่อยู่ 2 ตัวนะคะ นั่นก็คือ Twilio นะคะ ปุ้นอาจจะอ่านชื่อผิดเนาะ Twilio หรือเปล่า แล้วก็ Coinbase นั่นเอง ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอยู่ใน ARK นะคะ ได้ทำข้อมูลของตัวหุ้น Twilio เนี่ยขึ้นมาว่า เอ๊ะ เป็นหุ้นอะไรนะคะ จริงๆเขาเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับ Cloud Communication แล้วก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ให้ Developer ค่ะ เข้าไป plug in ตัว ระบบเพื่อสามารถดึงข้อมูลเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการรับข้อความ การรับโทรศัพท์ต่างๆ หรือบางทีถ้าศัพท์เทคนิคอาจจะเรียกว่า VPN นะคะ คือการแบบรีโมทข้อมูลเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะเห็นว่าตัว Service หรือว่าตัวธุรกิจเขาเนี่ย คือมันเป็นเทคโนโลยีสุดๆไปเลยนะคะ ตัว Twilio เนี่ยไม่ได้มีแค่ในสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ มีหลากหลายประเทศ แล้วก็คือขยายเป็นสตาร์ทอัพที่แบบขยายไปยังกลุ่มประเทศต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ มีพนักงานตัวเลขพนักงานเนี่ยมีเป็นหลักแบบ 4,000 คนเลยนะคะ กระจายอยู่ใน 12 ประเทศ คราวนี้มาดูที่ earning กันบ้างค่ะ คือจะเห็นว่าหุ้นตัวนี้ความคาดหวังของทาง Cathie Wood เนี่ย ถ้าให้ปุ้นเดาใจนะ คือเขาเดาใจว่า มันจะต้องเป็น growth stock ที่วันหนึ่งมันสามารถ turn ตัวผลกำไรอะค่ะ ช่วงเนี้ยขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยกลับมาเติบโตแบบก้าวกระโดดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นความคาดหวังของทาง Cathie Wood ที่เข้าไปซื้อในหุ้นตัวนี้ แล้วก็คิดว่าตัวระบบ service เกี่ยวกับการทำ API เนี่ย มันน่าจะมาในอนาคต จะเห็นว่าหุ้นที่ทาง Cathie Wood เลือกลงทุนนะคะ มันจะเป็นหุ้นที่ เป็น innovation แล้วก็เขายังคงให้สัมภาษณ์นะคะว่าเขามั่นใจว่ามันจะเติบโตได้ในระยะเวลาแบบ 5 ปี 10 ปีนับจากนี้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหุ้นที่เขาลงเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็น growth stock ที่จะเรียกว่าเป็นกลุ่มแบบ turn around เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า stage ของเขายังเป็น stage ของการขาดทุนอยู่เลยนะคะ มากันที่ Coinbase กันบ้างค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครติดตามข่าวสารอยู่บ้างในกับ Cryptocurrency นะคะ ก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตาเกี่ยวกับหุ้นที่ชื่อว่า Coinbase นะคะ Coinbase เขาเป็น Exchange Platform ค่ะ ให้บริการในเรื่องของการเทรดพวก Cryptocurrency ต่างๆนะคะ Coinbase เนี่ยคือจะเห็นว่าหลักเขาอะเพิ่งเข้า IPO มานะคะ อันนี้ข้อมูลจาก Bloomberg เนาะเขาเข้า IPO มาค่ะ แล้วก็ราคาก็ทะยานขึ้นเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ตก drop ลงมากลับมาที่ราคา IPO อีกครั้งหนึ่ง ความผันผวนของราคา Coinbase เนี่ยมีค่อนข้างสูง แต่ว่าตัว earning ของเขาเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นหุ้นที่มีแต่แบบขาดทุนเหมือนตัว Twilio เมื่อกี้นี้นะคะ ตัว Coinbase เนี่ยเนื่องจากเขาเป็น Exchange Platform เนาะ เราจะเห็นว่าธุรกิจ Exchange Platform เนี่ยมันมักจะสามารถทำกำไรได้ตั้งแต่ช่วงต้นๆเนาะ ก็อาจจะลองดูว่าตัว Coinbase ความน่าสนใจของเขาเนี่ยคืออยู่ที่เขาเริ่มมีกำไรให้เห็นแล้วนะคะ แล้วก็ earning ก็เติบโต ถ้าใครเชื่อมั่นว่าแบบ Cryptocurrency เนี่ยมันน่าจะมาในโลกอนาคต การที่มี Coinbase หรือมีสัดส่วน position ถืออยู่ใน ARK อะค่ะ นั่นก็หมายความว่าเราอะมีส่วนหนึ่งที่เข้าไปเอี่ยวในธุรกิจของ Cryptocurrency แล้วนะคะ ต่อมาที่ ARK W กันบ้างค่ะ ARK W ชื่อเต็มๆมันคือ ARK ที่เกี่ยวกับตัวอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ตัว next generation ของเขา ตัว ARK มันคือตัว innovation เนอะ ARK Innovation ตัว ARK W มันคือตัว next generation ของทางอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวกับระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆอะไรค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่ามันใกล้กันไหมจริงๆ มันก็มีความใกล้เคียงกัน ระหว่าง ARK กับ ARK W ลองดูหน้าหุ้นก็ได้ค่ะ เมื่อกี้กลับไปดูเนาะ เห็นไหมคะว่าหน้าหุ้นเนี่ยตัว top ของทั้ง ARK แล้วก็ ARK W นะคะ ก็ยังคงเป็น Tesla เหมือนกันอีกต่างหากเนาะ คราวนี้เมื่อเปรียบเทียบระหว่างเดือน 4 กับเดือน 5 ว่าหน้าหุ้นที่เปลี่ยนไปมันมีอะไรบ้างนะคะ จะเห็นว่าตัวที่เพิ่มมาก็ยังคงเป็น Twilio อยู่ดีใน RW นะคะ แล้วก็มี Sea เพิ่มขึ้นมา Sea เนี่ยถ้าเห็นโลโก้ปุ้นเชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะคุ้นเคยเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ ก่อนไปเราดูราคากันนิดนึงอะค่ะ เห็นไหมคะว่าด้านขวาเนี่ยทรงเดียวกับ ARK เมื่อกี้นี้เลยนะคะสำหรับตัวกอง ARK W เนาะใครที่ถือไว้ตั้งแต่ยอดดอยนะคะ ปัจจุบันก็จะติดลบอยู่ที่ 28% นั่นเอง คราวนี้ไปรู้จักตัว Twilio ไปแล้วนะคะ เราก็มาดูที่ตัวหุ้นที่ชื่อว่า Sea เห็นโลโก้แล้วคุ้นๆไหมคะ เริ่มคุ้นๆเนาะ Sea เนี่ยจริงๆ คือเขาทำธุรกิจใน Southeast Asia เราเนี่ยแหละค่ะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ถือหุ้นแล้วก็เป็นคนที่คุมในบริษัทที่ชื่อว่า Garena อีกทีหนึ่งที่เกี่ยวกับเกมเนาะ แล้วก็ Shopee ที่พวกเราซื้อของกันผ่านแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ Sea Money ค่ะ Sea Money เนี่ยเท่าที่ปุ้นอ่านเนี่ยมีความคล้ายๆ True Money Wallet คือเป็น e-wallet นะคะ เป็น Service e-wallet ตัวบริษัทที่ชื่อว่า Sea เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ถือหุ้นแล้วก็คอยดูแล 3 บริษัทใหญ่นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นว่า earning ของบริษัท Sea เนี่ยต้องบอกว่าเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าการทำกำไรเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นธุรกิจที่เกี่ยวเทคโนโลยี และเป็นธุรกิจที่แบบต้องการให้มีฐานผู้ใช้จำนวนมากค่ะ ต้นทุนในการดึงฐานผู้ใช้ให้เข้ามาใช้งานอย่างที่เราเห็นนะเราอาจจะยังเคยเห็นว่าเอ้ย Shopee อ่ะมันยังขาดทุนอยู่เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าการแข่งขันในธุรกิจ e-commerce เนี่ยปัจจุบันมันยังแข่งกันในเรื่องของฐานผู้ใช้อยู่ เพราะฉะนั้น มันใช้ต้นทุนในการอัดโปรโมชั่นต่างๆ ให้คนเข้ามาใช้ให้คนเข้ามาติดแพลตฟอร์มอะค่ะ ค่อนข้างเยอะ ตัวเนี้ยการทำกำไรของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ โดดเด่นมากนักในเมื่อในภาพรวมทั้งหมด แต่ถ้าคุณดูในงบการเงินตัว Garena ตัวที่เป็นเกม service อะค่ะ อันเนี้ยสามารถทำกำไรได้แล้วนะคะ ถ้ามาดูผลตอบแทน 1 ปีย้อนหลังก็จะเห็นว่า one year return เนี่ยก็คือเติบโตได้ดีกว่าภาค industry อุตสาหกรรมของ US Entertainment ทั้งหมดด้วยนะคะ แต่อย่าลืมว่าหุ้นเนี่ย มันยังไม่ได้ทำกำไรแบบว่า มั่นคงมากนักนะคะ พอมาเห็นแบบนี้ว่าหุ้นที่ทาง Cathie Wood เลือกลงทุนเนี่ย มันเป็นหุ้นที่ไม่ได้ทำกำไรสักเท่าไหร่ มันมีstory การเติบโตที่ดี มีรายได้ที่เข้ามาค่อนข้างดีนะคะ การเติบโตค่อนข้างดี แต่บรรทัดสุดท้ายของงบการเงินแล้วเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ทำกำไรในภาพรวมทั้งหมด นั่นหมายความว่าเราพอจะเข้าใจได้ว่าหุ้นที่ Cathie Wood ถือเนี่ย มันเป็น growth stock ที่เขาคาดหวังว่ามันจะสามารถพลิกกลับมาสามารถทำกำไรได้ในอนาคตหลังจากที่ผ่านในช่วงของการขยายฐานผู้ใช้งานไปแล้ว อันนี้เป็นจุดสำคัญที่ทำให้กองทุน ARK ต่างๆค่ะ มันมีความเสี่ยงแล้วก็มีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะ สรุปกองไทยที่ไปลงทุนใน ARK สักนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยไปลงทุนใน ARK หรือว่ากองทุนในกองไทยชื่อต่างๆเหล่านี้ให้ทุกคนรู้แล้วก็เข้าใจได้นะคะว่านั่นหมายความว่าเรากำลังลงทุนในกอง ARK แล้วนะคะ อันนี้รวบรวมกองทุนไทยที่ไปลงทุนใน ARK มาให้ดูนะคะ ถ้าเป็น ARK K กับ ARK W ที่เมื่อกี้นี้เราได้คุยกันนะคะ กองทุนที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็จะมีกองทุนที่ชื่อว่า PWIN LH Inno อย่าง TMB ES Inno บริหารโดย Nikko ARK ก็จริง แต่ว่าหน้าหุ้นเนี่ยจะมีความคล้ายกับตัว ARK K มากเลยนะคะ ตัว TES Inno ก็เป็น Nikko ARK เหมือนกัน KF Inno ของทางกรุงศรีก็เป็น Nikko ARK เหมือนกันนะคะ T Next Gen V Cyber TMB ES Internet กลุ่มเหล่านี้คือเกาะกลุ่ม ARK W ทั้งหมดเลยนะคะ คราวนี้มากันที่คำแนะนำกันบ้างค่ะว่าแล้วจะทำยังไง เอาภาพนี้มาให้ดูนะคะสำหรับกอง ARK การเคลื่อนไหวของกอง ARK นะคะ ARK ต่างๆเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือว่าถ้าเราคิดอยากจะลงทุนในกอง ARK ค่ะ ให้เลือกแค่กองเดียวที่ list มาตรงนี้ อยากจะไป ARK ตระกูลไหน ขอแค่กองเดียว อย่าลง ARK ทุกกองนะคะ เพราะมันจะทำให้ความเสี่ยงหรือการกระจุกตัวของพอร์ตเราเนี่ยมันค่อนข้างสูงเนาะ อันนี้คือคำแนะนำที่1นะคะ2ค่ะสำหรับใครที่ถือเอาไว้แล้วสำหรับใครที่ถือเอาไว้แล้วณปัจจุบันเนี่ยเจ็บอยู่เอาคนที่เจ็บอยู่ก่อนนะคะ เจ็บอยู่คืออยากจะให้ไปดูว่าสัดส่วนน้ำหนักของกอง ARK ที่มีอยู่ในพอร์ตของเราเนี่ยมันกินสัดส่วนทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ถ้ามันเต็ม capacity แล้วเช่นเราอาจจะ cap เอาไว้ที่ไม่เกิน 10-15% อย่างนี้นะคะ ถ้ามันเต็มแล้วเนี่ยอาจจะแนะนำให้ชะลอการเข้าเพิ่มก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเต็มอัตราความเสี่ยงแล้ว ถ้าเกิดมันผันผวนมากกว่านี้ มันอาจจะทำให้พอร์ตเราเสี่ยงเกินไปเนาะ อันนี้คือสำหรับที่มันเต็ม capacity แล้ว แล้วเราก็ถือต่อไปอดทนผ่าน ถ้ายังเชื่อมั่นในหุ้นต่างๆเมื่อกี้นี้ที่เราเอามาให้ดูกันนะคะ ถ้ายังเชื่อมั่นในกลุ่มเหล่านั้นเนี่ย ก็อาจจะอดทนถือต่อไปสำหรับใครที่ซื้อเอาไว้เต็มอัตราแล้วนะคะสำหรับคนที่ยังพอมีพื้นที่เหลือในสัดส่วนของกอง ARK เนี่ย จังหวะราคาแถวๆนี้ค่ะ แถวๆที่มันต่ำลงมาระดับแถวๆเนี้ย มันลงมาตั้ง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30% แล้วนะคะ จะพิจารณาเข้าถัวหรือว่าเข้าซื้อเพิ่มเติม โดยการทยอยเข้าซื้อเพิ่ม ถ้าเรายังคงเชื่อมั่นในหน้าตาหุ้นเหล่านี้อยู่นะคะ ถ้ายังเชื่อมั่นก็อาจจะเข้าเพิ่มเติมไปก็ได้สำหรับคนที่มี ARK อยู่แต่ยังไม่เต็มสัดส่วนแล้วสำหรับคนที่ไม่มีกองทุน ARK เลยล่ะ จะเข้าซื้อไหมนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ดูหน้าหุ้นเหล่านี้เรารู้สึกว่าเราไหวไหมนะคะ กับความเสี่ยงที่มันปักลงมาขนาดนี้ เราอาจจะเป็นคนที่เจอในรอบที่2ก็ได้ ถ้าลงทุนแบบแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังนอนหลับ มันจะเป็นสัดส่วนเงินที่ไม่ได้เยอะมากอะค่ะ สำหรับเงินที่มีทั้งหมดของเราอะ อันนี้การจะไปทยอยลงทุนในระดับราคาแบบนี้ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะคะ เพราะว่ามันลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำสำหรับกองทุนที่ลงทุนในตัว ARK Investment หน้าตาเหล่านี้ต่างๆนะคะ แต่สำหรับใครที่บอกว่า โอ้โห ARK ลงมาเยอะขนาดนี้แล้วเราไม่สบายใจนะคะ นอนไม่หลับ อันนี้แต่อาจจะต้องไปพิจารณาเรื่องความสามารถในการรับความเสี่ยงของตัวเองเพิ่มเติมนะคะ ว่าอันนี้อาจจะเป็นบทเรียนว่า เอ้ย เราอาจจะไม่สามารถลงทุนใน growth stock ที่มันเสี่ยงมากๆแบบนี้ได้นะคะ ลองไปทบทวนตัวเองดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คนโอดครวญเรื่องของกอง ARK กันเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับกอง ARK หรือว่าอยากปรึกษาในเรื่องของการวางแผนการเงินการจัดพอร์ตกองทุนรวม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง info ด้านล่างนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการลงทุนนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ